ระยะสั้นนะ ระยะสั้นเลยนะเข้าไปเนี่ยผมจะลดภาษีพลังงานคือน้ำมันต่างๆลดไปแสนล้าน จะเอาเงินจากไหนคุณก็ไปลดรายจ่ายคุณนี่ รายจ่ายเงินเดือนปกติแต่รายจ่าย ไอ้ที่เขียนกระดาษเรียกว่าโครงการแล้วก็เอาเงินไปใช้อ่ะกอ.ร.มน.ไงเขียนว่าจะไปป้องกันตรงนู้นตรงนี้ รายจ่ายไอ้พรกฉุกเฉินไง ที่ให้บำนาญสองเท่าไง ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยมันลดลงไป คือรายจ่ายเหล่านี้ลดไม่หมดมันรัฐบาลในตะวันตกเขาไม่ทำนะ ระยะสั้นนะ ระยะสั้นเลยนะเข้าไปเนี่ยผมจะลดภาษีพลังงานคือน้ำมันต่างๆลดไปแสนล้าน จะเอาเงินจากไหนคุณก็ไปลดรายจ่ายคุณนี่ รายจ่ายเงินเดือนปกติแต่รายจ่าย ไอ้ที่เขียนกระดาษเรียกว่าโครงการแล้วก็เอาเงินไปใช้อ่ะ ชัดๆก็คือทำ ไอ โอ ก็เขียนกระดาษไปผมจะทำ ไอ โอ งี้งี้เอาตังมาละไปกอ.ร.มน.ไงเขียนว่าจะไปป้องกันตรงนู้นตรงนี้ รายจ่ายไอ้พรกฉุกเฉินไง ที่ให้บำนาญสองเท่าไง ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยมันลดลงไป คือรายจ่ายเหล่านี้ลดไม่หมดมันรัฐบาลในตะวันตกเขาไม่ทำนะมันผิดกฎหมายนะแต่คุณทำ นะฮะ แล้วรายจ่ายกระบวนการดูแลความยุติธรรมอ่ะผมว่ามันมากไปนะมันเยอะแยะเลยนะเหมือนบ้านที่ยากจนสร้างรั้วสวยคุมบ้าน ไอ้ค่าสร้างรั้วก็คือเอาเงินมาจากคนจนในบ้านนั่นแหละ นะอันเนี้ย ก็ ก็ควรจะทำฮะ แต่นี้ถ้าไปบอกเขาเขาก็ไม่ทำ เพราะว่าเขาเป็นผู้ได้รับประโยชน์กัน อ่าแต่นี้เราจะทำไงเราก็ลดขนาดภาครัฐบาลลงนะ เช่นมีกรมเกี่ยวกับที่ดินอยู่ มีไปทำไมอยู่ในหลายกระทรวงเดี๋ยวนี้ในสำนักนายกก็ดีแล้วผมก็ไปตรวจดูอันหนึ่งบอกว่าดูโอ้ก็เสนอสร้างกรมใหม่ขึ้นมา เป็นพ่อตัวเขา แค่นั้นเองนะ แต่ว่าเขาทำอะไรสักเรื่องใหญ่โตเลยนะ คนเคยมีสักห้าคนเนี่ยเพิ่มเป็นสามสี่สิบคนซึ่งเป็นรายจ่ายทั้งนั้นนะ นะ มีห้องมีออฟฟิศมีค่าแอร์ค่ารถที่ที่ที่นั่งเนี่ย แล้วจะไปทำมาบอกจะไปบูรณาการกันอีก สิบสามกรม ถ้าเป็นผมทำนะผมลดผมลดกระทรวงเกี่ยวกับที่ดินเหลือสักสาม ไอ้กรมเกี่ยวกับที่ดินเหลือสักสามกรมก็พอ และให้คุณมีอำนาจ ปัจจุบันมันไม่ต่างคนต่างไม่มีอำนาจนะต่างต่างคนต่างบูรณาการไปอย่างนี้ต้องถามคนนู้นถามกันไปทำคือคือดูค่ากระดาษนะมันมันเท่าไหร่แล้วเวลาที่หายไปเท่าไหร่ มีอำนาจสั่งการเฉพาะเรื่องเล็กๆไอ้ส่วนที่กำหนดไว้ในกฎหมาย แต่นี้ไอ้เนี่ยมันเป็นลักษณะของสังคมศักดินา ที่ขยายอำนาจตัวเองเอามาจาก คนที่ตัวเองเหยียบอยู่บนบ่าก็คือประชา ประชาชนจะเห็นได้ว่าสังคมศักดินาเนี่ยประชาชนจนหมดถูกไหม <laughs> ไปไปเก็บของที่ก็มาของก็ทำเอาให้ตัวเองมาใช้แต่ไม่ได้ไปดูแลนะแล้วก็ไม่อยากให้เขามีการศึกษามีความรู้มีฐานะเพิ่มขึ้นเดินสังคมศักดินามันถึงอยู่ไม่ได้ ถ้าคนฉลาดขึ้นนะ อันเนี้ย อ่าเพราะนั้นผมต้องลดขนาดกระทรวงกรมกองลงอ่ะ คือมีบางคนเคยมีปัญหาที่ดินบอกให้ตั้งกระทรวงที่ดินพอมีปัญหาน้ำท่วมแหล่งน้ำให้ตั้งกระทรวงน้ำไอ้วิธีการคิดอย่างนั้นมันคือการคิดของระบบศักดินานะมันไม่ใช่ปัญหานั้นเราปัญหาต่างคนต่างทำ แล้วก็ต่างคนต่างก็จะไปซื้อ ตอนน้ำท่วมเนี่ยต่างคนต่างจะไปซื้อไอ้เครื่องป้องกันน้ำท่วมอ่ะไอ้ที่ใส่ใส่น้ำท่วมแล้วน้ำไม่ไม่เปียกน้ำอ่ะ เออซื้อแพงๆ ซื้อแพงๆเพื่อคอร์รัปชันไป ผมเห็นผมเคยเห็นอย่างเงี้ยนะเออเนี่ยเนี่ยแปลกไหมหรือเวลามีน้ำแรงปุ๊บเอาไปขุดบ่อบาดาล เอาเงินเอาเงินไอ้พลังงานเนี่ย อนุรักษ์พลังงานไปใช่ไหมเอกชนก็ไปขุดเนี่ย สองสามแสน มีน้ำแล้ว อันนี้ไปขุดทีห้าล้านสิบล้านเลยนะ บ่อหนึ่งเนี่ย นะ แล้วก็มีบางโครงการ ที่จะให้ประชาชนทำก่อนนี้ผมทำเรื่องโครงการ ขนาด เล็กกลางใหญ่ภาษาอังกฤษเรียก เอส เอ็ม แอล นะ เราเอาโอนเงินให้ประชาชนคิดแล้วทำเอง อ่ามีบางโครงการบอกไม่ได้แล้วต่อไปนี้คุณต้องซื้อสามอย่างนี้ โครงการ เอส เอ็ม แอล มีรัฐบาลหนึ่งนะ ไปบังคับประชาชนซื้อไอ้เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ ทำปุ๋ยตู้น้ำ และอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า ซื้อได้สามอย่างเป็นพ่อพวกจะขนไปขาย ใช่ไหมแล้วก็คอร์รัปชันกันไปอ่ะ ไอ้เรื่องคอร์รัปชันในระบบ ระบบราชการแบบเก่าเนี่ย มันเยอะ เพราะนั้นคุณต้องลดขนาดราชการลง นะลดจำนวนคนที่เกี่ยวข้องลงแล้วมีรัฐมนตรีไปทำไมเมืองไทยอ่ะตั้งสามสิบหกคนอ่ะมีสิบแปดคนก็พอญี่ปุ่นมีสิบแปดคนอ่ะ อย่างเงี้ย พอมันลดขนาดภาครัฐไปเนี่ยไอ้ไอ้คนที่แบกเนี่ย แบกภาษีที่ต้องจ่ายมันก็จะเบาลงมันก็ก็ ก็จะจะเจริญขึ้นนะ จะฉลาดขึ้นนะเรียนหนังสือมากขึ้นนะไอ้ภาครัฐมันก็จะต้อง ต้องมีอำนาจลดลงไปประชาชนก็มีอำนาจมากขึ้น ผมนึงเรียน เรียนท่านว่า หาเสียงใช่ไหมบอกว่าจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ประชาชนมีอำนาจสิ ประชาชนจะมีอำนาจได้ไงประชาชนก็มีอำนาจมากขึ้นทางด้านกฎหมาย มีอำนาจมากขึ้นทางด้านการเมืองการปกครองมีอำนาจมากขึ้นทางด้านเศรษฐกิจ ถ้าประชาชนหาเงินมาคุณเก็บเงินเข้าไปหมดเรียกว่าภาษีเนี่ยเขาก็ไม่มีอำนาจ แล้วถ้าอันอันไหนรัฐต้องดูแล ก็คือการศึกษาสาธารณสุข แล้วก็ไอ้นั่นนะบรรเทาสาสาธารณภัยเวลามี เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นรัฐบาลต้องดูแล คุณให้เขามีอำนาจใช้เงินโดยประเทศมันก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยมีประเทศหนึ่งไงลิทัวเนีย อยู่ข้างๆรัสเซีย เป็นประเทศสังคมนิยมแบบเก่าเลยตอนนี้เนี่ยใช้ระบบ ใช้ระบบ ดิจิทัลหมดเลยกลายเป็นเป็นประเทศพัฒนาที่สุดเลย แต่นี้การดูแลเรื่องของความยุติธรรมเรื่องอะไรต่างๆให้ดิจิทัลหลายหมด ใช่ไหม จริงๆแล้วก็ให้ใช้ เอ ไอ เนี่ย มาดูแล เอ ไอ เนี่ยรับรองไม่ ไม่ทำอะไรผิดตัดสินเลยเขาเอาเอากฎหมายใส่เข้าไปในสมอง เอ ไอ สิ Artificial Intelligence นะนะ เขาจะตัดสินออกมาอย่างยุติธรรม <laughs> ตามกฎหมายที่ว่าแล้วคุณก็อยากขยันออกกฎหมายบ่อยๆสิฮะ ใช่ไหมถ้าประชาชนจะไม่อำนาจกฎหมายมันต้องน้อยๆ ใช่ไหมกฎหมายเป็นสิ่งที่บังคับประชาชนนะกฎหมายควรเรียกว่า รักษาความสงบเรียบร้อยนะ ไม่ใช่กฎหมายควบคุมความ อิสรภาพเสรีภาพของประชาชนนะ กฎหมายอย่างพรกฉุกเฉินเนี่ยมีได้ยังไง มันไม่เห็นว่าประชาชนจะมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นเลย ใช่ไหมอย่างเนี้ยพวกออกมาทุกวันเลย นะเพื่อ ทำเสมือนว่า ให้มีงานทำแต่ออกมาแล้วเนี่ย ทำให้ บ้านยากจน นะลองคิดดูฮะผู้ดูแลบ้านอ่ะหัวหน้าครอบครัวเนี่ยออกกฎระเบียบมาเต็มไปหมดเลย นะ จะ สีฟันทำยังไงอะไรต่างๆทำยังไงออกจากบ้านทำยังไงเนี่ยประเทศไอ้ครอบครัวนั้นจะเจริญไหมใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะครับ ลดประมาณช่วงแรกเนี่ยแค่ค่าอุดหนุนน้ำมันเนี่ยลดแสนล้านแต่ว่ายังลดได้อีกนะ ลดถ้าระยะยาวหน่อยบำนาญประชาชนอ่ะลดไปอีกสองแสนล้านแล้วก็ทุกคนต่อไปนี้นะหกสิบปีขึ้นไปได้ สามพัน บาท ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะ ไม่ให้เจ้าหน้าที่ ไปแจก เพราะจะไปแจกญาติตัวเอง ไม่ใช่ญาติก็ไม่แจก หรือไม่ก็จะแจกก็ หักค่าหัวคิว